เก็บปลากัน ปลาน้ำแห้งดูนะครับ ดูปลานะครับ ปลาน้ำแห้งนะครับผม ดูปลาครับ ดูปลา ดูปลานะครับ ปลาน้ำแห้ง ปลาน้ำในนายนะครับ ปลาน้ำในนายครับ น้ำมันแห้งนะครับผม ปลาน้ำในนายนะครับ ดิ้นกระแนวกระแนวเลยนะครับ ปลานะครับ เก็บปลากัน ครับ เก็บปลากันนะครับผม ปลาเห็นไหมปลาครับ พับปลา พอปลาตากลมน้ำแห้งครับ